สวัสดีนะคะ พบกับแต้วแล้วก็ Red Lips Telling นะคะ คลิปนี้จะเป็นดวงราย 3 เดือนนะคะ ของชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ดวงราย 3 เดือนจะเป็นในระหว่างเดือนเมษาพฤษภาแล้วก็มิถุนายนนะคะ ก็เป็นประจำนะที่ช่องของแต้วจะทำดวงราย 3 เดือนนะคะ จะไม่ได้เป็นดวงรายเดือนนะ ดังนั้นเราจะมาพบกันในทุกๆไตรมาสนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะสำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภเนาะสำหรับวันที่นะคะแต้วจะ ไม่ได้จำกัดเนาะว่าคุณจะต้องดูในแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าตะวันตกนะคะ ทั้งช่องเนี่ยปล่อยฟรีเลยนะ แล้วแต่คุณนะแต้วจะให้วันที่ไว้ทั้งแบบโหราศาสตร์ไทยแล้วก็ตะวันตกเลย หรือว่าถ้าใครอยากจะดูสะดวกดูแบบว่า เป็นลัคนาเนาะตามเวลาตกฟากนะคะ แบบไทยหรือว่าตะวันตกก็สามารถดูได้เช่นเดียวกันนะ ได้ทุกแบบเลยนะคะ ที่คุณรู้สึกเชื่อนะคะ ประมาณนี้สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะ เต้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เต้ามี Facebook Fanpage เนาะชื่อว่า Red Lips Telling นะ ใครที่ติดตามกันใน YouTube แล้วฝากติดตามกันใน Facebook ด้วยนะคะ หรือว่าถ้าใครอยากจะสนับสนุนช่องนะ สามารถที่จะกด thanks หรือว่าขอบคุณได้ที่ด้านใต้คลิปถ้าหากคุณรับชมผ่านทาง YouTube นะคะ หรือว่าถ้าคุณรับชมผ่านทาง Facebook สามารถที่จะกดส่งดาวได้ด้วยเช่นเดียวกันนะ ขอบพระคุณทุกๆการสนับสนุนเลยนะคะ ก็ประมาณนี้ส่วนสำรับไพ่นะทั้งหมดนะคะ ที่เต้าใช้ในคลิปนี้นะ ซึ่งใช้เยอะมากนะ8สำรับด้วยกันนะคะ คุณสามารถที่จะกดดูที่ด้านใต้คลิปมีรายละเอียดทั้งหมดไว้แล้วนะคะเผื่อใครสนใจไพ่สำรับไหนเนาะอยากดูอยากศึกษาเพิ่มเติมนะคะ ได้เลยที่ด้านใต้คลิปเนาะ โอเคนะคะ ก็สำหรับการดูในคลิปนี้นะคะ เต้าจะ วิธีการดูก็คือจะดูภาพรวมนะของชาวลัคนาราศีพฤษภก่อนว่าในช่วง 3 เดือนนี้เนาะภาพรวมนะที่ชีวิตคุณจะได้เจอนะคะ จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรบ้างนะเป็นส่วนใหญ่นะคะ อ่านพลังงานรวมแล้วก็ถึงจะแยกย่อยเป็นในเรื่องของการงานการเงินแล้วก็ความรักนะคะในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ส่วนความรักเนี่ยเต้าอาจจะไม่ได้อ่านเป็นแบบ แยกทุกสถานะละเอียดขนาดนั้นนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าไพ่เนี่ยอยากจะให้อ่าน ในทิศทางไหนขึ้นอยู่กับว่าพลังงานจะออกมาในทิศทางไหนนะคะ ประมาณนี้นะคะ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะ ตรงหน้าก็คือเต้า shuffle ไพ่ไว้แล้วนะคะ เรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่า ชาวลัคนาราศีพฤษภจะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ ก่อนอื่นขอเปิดพลังงานภาพรวมของตัวชาวพฤษภก่อนนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้นะ ใบแรกคือตัวคุณนะ พลังงานตัวคุณ Queen of Cups นะคะ ไพ่สำรับนี้สีสันสดใสมากเลย ส่วนตัวของเต้าชอบสำรับนี้มากๆนะคะ ใบที่ 2 นะคะ สถานการณ์หรือว่าเหตุการณ์ที่คุณจะได้เจอนะ หลักๆเลย Wheel of Fortune นะคะ และนะคะ Queen of Swords นะคะ แล้วก็ อดีตที่ผ่านมาคุณเจอเรื่องอะไรมาคะ Seven of Pentacles นะคะ ว้าว แล้วก็ไม่ใช่อนาคตสิ สิ่งที่คุณ โฟกัสนะคะ เป้าหมายนะ ความคิดของคุณส่วนใหญ่นะ ในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ 8 เหรียญนะคะ ว้าว Eight of Pentacles นะ แล้วก็ ตำแหน่งของอนาคตนะคะ Queen of Wands นะคะ ว้าว เอ๊ะต้องสังเกตว่าทำไมถึง ได้มีไพ่ผู้หญิงขึ้นกับชาวราศีพฤษภแบบเยอะมากเลยนะคะ คุณได้ทำงานกับผู้หญิงไหมชาวพฤษภนะคะ คือไพ่ผู้หญิง ถ้าคุณเป็นผู้ชายเหมือนคุณจะ อาจจะมีนิสัยเป็นผู้หญิงไหม แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวค่อยว่ากันเนาะ นี้เรามาดูขยายความในเรื่องของงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเดี๋ยวนะต้องขอ เลื่อนขึ้นนิดนึงนะคะ รู้สึกว่าไพ่จะตกลงไปด้านล่าง ทีนี้ขยายความในเรื่องของงานของชาวพฤษภนะคะ ทำไมต้องเห็นบอกว่า เอ๊ะ ทำไมมันเบี้ยวนะ แต่ว่าในกล้องอ่ะมันไม่เบี้ยว โอเค ในกล้องไม่เบี้ยวก็พอแล้วนะคะ นี้เดี๋ยวเราขอดูเรื่องงานนะคะ เรื่องเงินนะคะ แล้วก็ความรักนะคะ มาดูเรื่องงานกันก่อน ชาวพฤษภในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ Seven of Pentacles นะคะ Seven of Pentacles มาอีกแล้วนะคะ โอเค King of Cups นะคะ และ Nine of Wands นะคะ Nine of Wands ว้าว แล้วก็ เรามาดูกันนะคะ ขยายความในเรื่องของการเงินช่วง 3 เดือน ของชาวพฤษภ Nine of Wands นะคะ 9 ไม้นะคะ Two of Wands นะคะ 2 ไม้ และ The Tower นะคะ โอเค แล้วก็ เรื่องของความรักขยายความว้าว Four Wands นะคะ Four Wands King of Wands นะคะ King of Wands Ten of Swords Ten of Swords Ten of Swords ก็มานะจ๊ะ อันนี้คือไพ่ Oracle ของคุณนะคะ Have faith in your dreams นะ Flexing Crescent Moon นะคะ เดี๋ยวเต้าจะอ่านให้ฟังว่าหมายถึงอะไร แล้วก็ อีกใบหนึ่งนะ Plan a vacation <laughs> ว้าว ราศีพฤษภสงสัยจะได้ไปท่องเที่ยวนะคะ ในช่วง 3 เดือนนี้นะ แล้วก็ ใบสุดท้ายหมายเลข 58 ไพ่ใบนี้คือแบบ เอ๊ะ อะไรยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันจากสำรับไพ่โชคดีมีสุข โอเคค่ะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ก็เรามาดูกันนะคะ ก่อนอื่นเลยนะ ดวงราย3เดือนของคุณก็จะเริ่มต้นการอ่านไพ่ในส่วนของภาพรวมของคุณกันก่อนนะคะ ว่าคุณจะได้เจอเรื่องราวอะไรบ้างเนาะในช่วง3เดือนนี้นะคะ ชาวพฤษภคะดวงคุณเนี่ย ดีมากนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการงานนะคะ การงานการเงินนี้คือมันแน่นมากๆเลยนะคะ แล้วดูเหมือนว่าคุณจะ ต้องพบเจอผู้คนค่อนข้างที่จะเยอะนะ ช่วง3เดือนนี้นะคะ ตัวพลังงานของคุณเนี่ยเป็น Queen of Cups นะคะ ชาวพฤษภในช่วง3เดือนนี้คุณจะมีความแบบ เป็นผู้ใหญ่อะอาจจะมีความเห็นอกเห็นใจหรือว่าเข้าอกเข้าใจผู้อื่นสูง หรือว่าไพ่อาจจะกำลังบอกว่าคุณต้องใช้ skill เนี้ย ในการทำงานนะคะ ในการใช้ชีวิตค่อนข้างเยอะก็ได้ในช่วง3เดือนนี้นะคะ ประมาณนี้ Queen of Cups จะเป็น พลังงานของไพ่อาจจะกำลังบอกว่าคุณบางท่านนะคะ อาจจะทำงานที่บ้านก็ได้เนาะ Queen of Cups นะคะ มีงานหรือธุรกิจที่ทำที่บ้านเนาะมีออฟฟิศอยู่ที่บ้านเป็นโฮมออฟฟิศหรือว่าทำงานที่บ้านเป็นส่วนใหญ่ก็ได้นะคะ หรือว่าพลังงานในช่วง3เดือนนี้คุณอาจจะอยู่ติดบ้านเยอะเป็นพิเศษก็ได้ หมายถึงว่าทำงานข้างนอกเสร็จปุ๊บก็กลับมาอยู่บ้านอะไรแบบนี้อยู่กับครอบครัวใช้เวลาอยู่กับครอบครัวเป็นส่วนใหญ่นะคะเป็นพลังงานของคนที่ติดบ้าน แต่ว่าไพ่ plan vacation ขึ้นมานะ อาจจะมีจังหวะที่ต้องเดินทางไกลบ้างนะคะQueen of Cups เนี่ยถือว่าเป็นพลังงานที่ดีทีเดียวเนาะนะคะนี้เรามาดูกันในส่วนของอดีตที่ผ่านมาเนี่ย Seven of Pentacles ขึ้นนะนั่นแปลว่าคุณได้เก็บเกี่ยวผลผลิตบางอย่างนะไปแล้วนะคะ อาจจะหมายถึงงานที่สำเร็จเสร็จสิ้นเนาะแล้วคุณก็ได้รับเงินได้รับค่าตอบแทนเข้ามานะคะ เหมือนมันมีการเสร็จงานของโปรเจกต์นะคะบางอย่างใหญ่ๆนะคะหรือว่า มีเงินเข้ามาแหละเอาเป็นว่านะในช่วงอดีตที่ผ่านมานะคะ แล้วก็แลดูว่าคุณได้จัดการมันเป็นอย่างดีเลย บางท่านเอาเงินไปลงทุนหรือว่าบางท่านกำลังอยู่ในช่วงของการคิดนะคะ ว่าจะเอาเงินไปทำอะไรต่ออะไรประมาณนี้นะคะแต่ว่าคือพื้นฐานการเงินเนี่ยมาดีมากๆเลยนะชาวราศีพฤษภก็จากที่สิ่งที่คุณทำมาในอดีตนั่นแหละนะคะไม่ได้มาจากแบบโชคดวงหรืออะไรนะคะมันเป็นการทำงานหนักของคุณการลงทุนลงแรงของคุณมานะคะ ในส่วนของ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณนะหลักๆนะคะในช่วง 3 เดือนนี้ ขึ้นมาเป็น Wheel of Fortune แล้วก็ Queen of Swords นะคะ Wheel of Fortune เนี่ย โชคดวงของคุณเนี่ยกำลังเข้าข้างคุณแล้วนะคะต้องบอกแบบนี้นะคะในช่วง 3 เดือนนี้นะคะบอกเลยว่าอะไรอะไรทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นเนาะมันจะเริ่มเข้าข้างคุณมากขึ้นนะคะเมื่อก่อนคุณอาจจะต้องแบบทำงานด้วยตัวเองอะไรอย่างนี้นะ อาศัยความขยันขันแข็งของตัวเองนะคะทุ่มเทลงทุนลงแรงไปนะทำด้วยตัวเองหมดเลยเหนื่อยมากนะที่ผ่านมาแต่ว่ามันก็ได้ผลตอบแทนดีนะแต่ว่าทีเนี้ยมันเหมือนกับว่า โอกาสของคุณโชคของคุณมันกำลังจะเปิดแล้วก็เข้าข้างคุณแล้วทุกอย่างมันจะง่ายขึ้นแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะมันเหมือนกับว่าคุณอาจจะรู้สึกหรือว่าสัมผัสได้ว่ามันจะมีโอกาสดีๆเข้ามาแล้วมันรู้สึกว่ามันเข้ามาง่ายกว่าปกติเนาะในช่วง3เดือนนี้นะคะ เหมือนอารมณ์ไพ่ของคนแบบดวงเปิดอะ อะไรประมาณนั้นนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นมาเนี่ยอาจจะบ่งบอกว่าถ้าชาวพฤษภวางแผนทำงานที่เกี่ยวข้องกับ การซื้อขายที่ดินเนาะหรือว่าอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรเงี้ยที่เป็นทรัพย์สินชิ้นใหญ่ที่มีมูลค่าสูงๆนะคะมีเกณฑ์จะได้รับการตอบรับที่ดีหรือว่าประสบความสำเร็จนะในช่วง3เดือนนี้นะคะหรือว่าใครอยากจะขายที่ดินขายอสังหามีเกณฑ์จะได้นะคะ หรือบางคนได้มรดกทรัพย์สินบางอย่างในช่วง3เดือนนี้ก็ได้นะคะที่เป็นแบบของชิ้นใหญ่เนาะนะคะ ประมาณนี้แล้วก็ถัดมานะคะQueen of Swords อันนี้บ่งบอกว่าอาจจะเป็นคนที่คุณจะได้พบเจอก็ได้นะในช่วง3เดือนนี้นะ Queen of Swords เป็นพลังงานของผู้หญิงเก่งแกร่งนะคะ แล้วก็เป็นผู้หญิงที่เฉียบคมเนาะมีสติปัญญาที่เฉลียวฉลาดคุณอาจจะได้เจอคนแบบนี้หรือร่วมงานกับคนแบบนี้หรือจะเป็นเวอร์ชั่นของคุณในแบบที่ออกไปข้างนอกก็ได้นะคะในแบบที่เป็นตัวคุณลึกๆกับคุณอาจจะเป็น Queen of Cup ที่แบบอยู่กับครอบครัวนู่นนี่นะแต่พอคุณออกไปข้างนอกออกไปแบบเผชิญหน้ากับงานเผชิญหน้ากับปัญหาเผชิญหน้ากับทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยนะคุณอาจจะออกเป็นโหมดเวอร์ชันนี้ก็ได้นะ Queen of Swords นะคะหรืออาจจะเป็นคนที่คุณกำลังจะไปเจอในช่วง3เดือนนี้มีความสำคัญบางอย่างกับคุณก็ได้นะคะ Queen of Swords อาจจะนำพาโอกาสบางอย่างมาให้อาจจะเกี่ยวกับในเรื่องนี้ก็ได้เนาะที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะหรือทรัพย์สินชิ้นใหญ่ก็ได้นะคะ เป็นได้หมดเลยนะคะ เขาอาจจะเป็นลูกค้าของคุณก็ได้นะอาจจะเป็นคุณแม่คุณก็ได้นะคะเป็นได้หมดเลยนะคะอาจจะต้องดีลกับคนนี้เยอะหน่อยเนาะในช่วง3เดือนนี้นะคะ เหมือนที่ต้องสังเกตอย่างหนึ่งคือที่บอกไปตอนแรกคือชาวพฤษภถ้า ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายดูเหมือนว่าคุณจะได้ร่วมงานหรือว่าพบเจอคนที่เป็นผู้หญิงนะซะเยอะเลยนะคะในช่วงของ3เดือนนี้นะที่เราเห็นนะคะ ถ้าชาวพฤษภคุณเป็นผู้ชายที่คุณแบบทำงานคุณอาจจะทำงานกับผู้หญิงเยอะนะในช่วง3เดือนนี้ประมาณนี้ก็ได้นะคะผู้หญิงอาจจะเกื้อกูลคุณนะแต่ว่าตามลักษณะไพ่เป็นผู้หญิงถ้าตัวคุณเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณก็จะได้ทำงานร่วมกับผู้หญิงเยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ มีผู้ชายด้วยแต่ต้องมองว่ามีผู้หญิงเยอะกว่านะคะ แล้วก็ถัดมานะคะความคิดของคุณทัศนคตินะคะ การโฟกัสเป้าหมายของคุณ <laughs> เรื่องเงินอย่างเดียวเลยชาวพฤษภ เงินแน่นๆงานแน่นๆเลยนะคะเมื่อก่อนเนี่ยเป็น7เหรียญเนาะแต่คุณโฟกัส ความก้าวหน้าก็คือ8เหรียญนะคะจาก7เหรียญเนี่ยคุณต้องการมีการเพิ่มขึ้นของทรัพย์สินเนาะหรือว่าโอกาสบางอย่างนะคะอยากจะพัฒนาตัวเองให้มันแบบมีรายได้มากขึ้นให้มันมีแบบว่าความมั่นคงในชีวิตเพิ่มมากขึ้นแบบเนี้ยราศีพฤษภบางคนอาจจะ3เดือนนี้คุณจะคิดอย่างจริงจังว่าคุณจะทำอะไรต่อดีอย่างเช่นนะคะเพิ่มงานให้กับตัวเอง เพิ่มอาชีพเสริมบางคนทำงานประจำอยู่แล้วรู้สึกว่า รายได้ มันก็ดีนะสำหรับบางคนหรือว่าบางคนอาจจะไม่พอนะคะก็เลยต้องคิดหาแบบรายได้เสริมอาชีพเสริมอะไรแบบนี้นะคะเหมือนคุณจะคิดอย่างจริงจังมากขึ้นในการหาเส้นทางรายได้ด้านอื่นๆให้กับตัวเองนะคะจะคิดจริงจังมากขึ้นนะในช่วง3เดือนนี้นะคะในการสร้างอนาคตของตัวเองให้มันมั่นคงเนาะเพราะว่าเมื่อก่อนมี7เหรียญแล้วอยากจะได้เพิ่มขึ้นทำยังไงก็ต้องทำงานเพิ่มหรือว่าสร้างเขาเรียกว่าอะไรอะประสิทธิภาพในการทำงานเพื่อให้ได้แบบรายได้ที่เพิ่มมากขึ้นแบบนี้นะคะจะมีการคิดเรื่องนี้เยอะขึ้นนะ ตามเวของตัวเองอะนะก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะแต่ว่าเป็นวิธีการในการสร้างรายได้ที่มันจะเพิ่มขึ้นอะที่คุณกำลังจะคิดอย่างจริงจังนะในช่วงนี้นะ Queen of Wands ขึ้นมานะอันนี้เป็นส่วนของอนาคตนะคะ คุณจะมีไอเดียดีๆอะไรบางอย่างนะบอกเลยหรือว่าอาจจะเป็นไอเดียปิ๊งแว็บก็ได้อันนี้ให้คุณแนะนำว่าให้คุณจดไอเดียของคุณนะคะมันจะเข้ามาในอนาคตอันใกล้นี้แหละนะคะหลังจากที่คุณได้ฟังคลิปนี้นะคะ หรืออาจจะคุณอาจจะได้เจอผู้หญิงคนหนึ่งก็ได้นะ ที่เป็นคนที่อาจจะเข้ามาชี้แนะแนวทางให้กับคุณหรือคนคนนี้อาจจะหมายถึง คู่ของคุณก็ได้ที่คุณจะได้เจอคนที่ถูกใจในอนาคตอันใกล้ถ้าคุณยังโสดนะคะ เป็นได้หลายอย่างเนาะแต่ต้องมองว่าขออ่านในแง่ของที่คุณจะได้ไอเดียดีๆนะคุณอาจจะมีไอเดียดีๆในการเริ่มต้นบางอย่างหรือว่ามี passion ในการใช้ชีวิตบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณนะคะมีแรงบันดาลใจว่าเอ้ยฉันอยากมีชีวิตแบบนี้แล้วฉันต้องวางแผนเพื่อให้มีชีวิตแบบนี้ได้ยังไงหรืออะไรแบบเนี้ยไฟมาเต็มเลยนะคะ ประมาณนี้นะคะหรือว่า Queen of Wands อาจจะกำลังบ่งบอกว่าใครบางคนจะประสบความสำเร็จในเรื่องงานเป็นอย่างสูงเนาะได้รับการตอบรับทุกอย่างเลยนะคะในอนาคตอันใกล้อย่างถ้าคนที่ทำโซเชียลก็มีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงหรือว่าเป็นที่รู้จักมากขึ้นนะคะหรือว่ามีลูกค้าถ้าใครขายของก็จะมีลูกค้าเข้ามา มากขึ้นนะคะด้วยพลังงานของการดึงดูดในตัวคุณหรือถ้าใครทำงานโปรเจกต์ของตัวเองนะคุณจะมี passion ในการแบบคิดงานออกแบบเยอะแยะเต็มไปหมดนะคะแล้วก็คิดงานออกเนี่ยไม่ใช่แบบอย่างเดียวเนาะคุณต้องลงมือทำด้วยนะคะมันถึงจะเกิดผลสำเร็จเนาะเป็นแบบเนื้องานเนื้อเงินเพิ่มขึ้นมาให้กับคุณนะประมาณนี้นะคะ ถัดมาในส่วนของการงานนะขยายความกันนะคะเป็น Seven of Pentacles นะ King of Cups แล้วก็ Nine of Wands นะคะนี่ชัดเจนเลยในเรื่องของงานคุณงานนำพาการเงินที่ดีนะคะบางท่านเนี่ยในเดือนเมษายนนะคุณจะได้แบบเก็บเกี่ยวนะเงินที่คุณทำมาไม่ใช่งานที่คุณทำมาเนาะจนแปลกลายมาเป็นตัวเงินนะคะ บางคนคือเก็บเงินได้รัวๆเลยนะคะ จากการทำงานมาก่อนหน้านี้นะคะ เนี่ยนั่งนับเงินใหญ่เลยนะได้เงินมาเยอะทีเดียวนะคะ ก็แนะนำว่าให้คุณจัดสรรเงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่าต้องเห็นพลังงานของการที่ต้องใช้จ่ายอยู่เนาะในตำแหน่งของการเงินของคุณนะคะ เนี่ยเงินได้มาจากงานเป็นส่วนใหญ่เลยของคุณนะ ดังนั้นก็จัดสรรปันส่วนให้ดีๆนะ แต่ดูจากรูปภาพแล้วดูชาวพฤษภสิแบบ กำลังนั่งเหงื่อตกอยู่ว่าเอ๊ะฉันจะจัดการเงินยังไงมันเยอะแยะไปหมดเลยอะไรเงี้ย นะคะ นั่นแหละนะคะ ก็จัดการให้ดีๆ อย่าลืมแบ่งสรรปันส่วนไปให้กับการลงทุนเนาะ แล้วก็เก็บไว้เพื่อแบบเงินฉุกเฉินหรืออะไรประมาณนี้ด้วยนะคะ และดูว่าเนาะการเงินจะเข้ามาจากการงานได้ดีมากๆในช่วงเดือนเมษายนนะคะ แล้วก็ King of Cups อันนี้นะบ่งบอกว่านะคะ คือคุณจะต้องไป ติดต่อประสานงานกับคน คือต้องเห็นพลังงานของการติดต่อเนี่ยเยอะมากนะ2ใบนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณต้องไปทำงานด้วยเป็นบุคคลสำคัญในช่วงเดือนพฤษภาคมก็ได้ อาจจะเป็น King of Cups ที่คุณจะได้เจอนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีความแบบ เป็นผู้ใหญ่อาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้เนาะ King of Cups นะคะ หรือว่าเป็นลักษณะเป็นพ่อม่ายก็ได้ หรือว่า เขามีความใจดีมากๆนะคะพูดเพราะเนาะเป็นคนแบบรักสัตว์ คุณอาจจะได้เจอคนลักษณะนี้ หรือตัวคุณนั่นแหละเป็นคนลักษณะนี้ในช่วงเดือนพฤษภาก็ได้นะคะ และดูว่านะคะ คือ ชาวพฤษภบางคนต้องเห็นว่าคุณ บางท่านอาจจะเป็นเจ้าของกิจการเนาะ King of Cups บ่งบอกแบบนั้นได้นะคะ ก็อาจจะต้องติดต่อกับคนเยอะนิดนึงนะ โดยเฉพาะในช่วงของเดือนมิถุนายนนะ จะมีการเดินทางเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับในเรื่องของงานนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ คุณอาจจะต้องไปติดต่อคือไปแบบไม่ได้อยู่ติดที่อะสมมติถ้า หรือถ้าคุณทำงานในบริษัทองค์กรก็แล้วแต่จะมีการเดินทางเยอะเยอะมากๆเลยนะคะในช่วงแบบเดือนโดยเฉพาะเดือนมิถุนายนนะคะ ต้องติดต่อกับผู้คนต้องเดินทางไปนู่นมานี่บางท่านเนี่ยอาจจะถึงขั้นเดินทางต่างประเทศเลยก็ได้นะเนี่ยไพ่นี้ขึ้นมายืนยันด้วยนะคะ การเดินทางอาจจะไม่ได้เป็นแค่ในเรื่องของการท่องเที่ยวเนาะแต่ว่าเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของการงานด้วยนะคะ โดดเด่นที่สุดคือเดือนมิถุนายนเนาะสำหรับการเดินทางในเรื่องงานนะคะ โอเค ถัดมานะ ในเรื่องของการเงินนะคะ ชาวพฤษภ คุณได้9ไม้นะคะ2ไม้แล้วก็ The Tower ปิดท้ายนะคะ บอกเลยว่าการเงินของคุณนะมาจากเรื่องงานล้วนๆนะคะอันนี้คือในไพ่ของการเงินที่บอกแสดงว่า Wheel of Fortune อันนี้อาจจะเป็นเรื่องโชคดีอื่นๆที่ไม่ได้นำพาการเงินมาก็เป็นไปได้นะหรืออาจจะได้ก็ได้นะคะแต่ว่าต้องดูไพ่ขยายความการเงินแล้วเนี่ยการเงินของคุณมันมาจากเรื่องงานนะการทำงานหนักเป็นหลักนะคะก็ยังอาจจะเป็นอย่างนี้อยู่นะชาวพฤษภนะคะ แต่แลดูว่ามันก็นำพามาซึ่งโอกาสที่ดีทางด้านการเงินนั่นแหละการงานของคุณนะคุณต้องดีลให้ได้เพราะว่ามันมีพลังงานของความเขาเรียกว่า ค่อนข้างจะตึงอยู่เหมือนกัน หรือว่าค่อนข้างจะเบื่อหน่ายนะคะ ในเรื่องของการงานอะไรอย่างเงี้ยนะที่แบบมันจะนำพามาซึ่งเงินนั่นแหละ คือคุณทำอีกนิดเดียวก็จะได้แล้วอะไรประมาณนี้นะ คุณอาจจะเบื่อนะคะ อาจจะงานเยอะเกินไปแล้วเบื่อหรืออะไรแบบนี้เนาะ แต่พอจังหวะที่ได้รับเงินมาก็จะจังหวะเนี้ยมันก็ฟินอยู่นะมานั่งนับเงินนะคะ นั่นแหละนะ อันนี้สิ่งที่อยากจะบอกคุณหรือว่า ไพ่เก้าไม้อาจจะบอกถึงสถานการณ์ในเรื่องของการตึงในเรื่องของการเงินนะ อาจจะมีค่าใช้จ่ายบางอย่างนะที่คุณอาจจะต้องแบกรับหรือว่าต้องใช้นะคะดังนั้นเต้าถึงได้บอกว่าให้คุณเก็บเงินไว้บางส่วนสำหรับค่าใช้จ่ายที่คุณอาจจะไม่รู้ด้วยนะคะTwo Wands อันนี้บ่งบอกว่า อ๋ออันนี้เป็นช่วงของเดือนเมษาเนาะแล้วก็ Two Wands บ่งบอกในช่วงของเดือนพฤษภานะคะ การเงินของคุณจะมักจะมาจากการทำงานควบคู่2อย่างนะหรือว่าคุณอาจจะได้คู่หูนะมาช่วยกันในการทำงานเพื่อจะนำพามาซึ่งเงินก็ได้นะคะ หรือว่าไพ่กำลังจะบอกว่าคุณจะมีการวางแผนการเงินอย่างจริงจังมากขึ้นในช่วงของเดือนพฤษภาคมก็ได้ ซึ่งมันเป็นเดือนเกิดคุณด้วยนะคะ วางแผนหมายถึงว่าวางเป้าหมายวางวิสัยทัศน์วางเป้าหมายในการจะเก็บเงินเอ้ยปีนี้เราต้องเก็บเงินให้ได้เท่านั้นเท่านี้นะอะไรแบบนี้มันจะมีการวางแผนที่ชัดเจนขึ้นนะคะในช่วงของเดือนพฤษภาหรือว่าปรับวิธีการใช้เงินของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงก่อนอันนี้ชาวพฤษภอาจจะรู้สึกว่าเอ้ยเงินเยอะนะแต่เงินหายไปไหนวะอะไรเงี้ย <laughs> อาจจะต้องมาคิดกับตัวเองใหม่อะไรประมาณนี้นะคะช่วงเดือนพฤษภาจะชัดเจนมากขึ้นในเรื่องของเป้าหมายหรือการวางแผนในเรื่องของการเงินนะคะรวมถึงมีเงินเข้ามาจากงาน2งานที่คุณทำด้วยมักจะทำงาน2งานนะชาวพฤษภนะคะไม่ค่อยทำงานงานเดียวหรอกนะคะ มันจะมีงานในงานนอกงานประจำงานเสริมด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ก็ถือว่ามีรายได้หลายทางเนาะถัดมานะคะ The Tower ขึ้นมา ในส่วนของเดือนมิถุนายนนะคะ The Tower เนี่ย อันนี้คือสิ่งที่เตือนคือต้องระมัดระวังค่าใช้จ่ายที่คุณอาจจะไม่ได้คาดคิดนะอย่างเช่นซ่อมรถกระทันหันอะไรเสียอะไรในบ้านเสียอะไรแบบนี้นะ ระมัดระวังนะคะ แต่ว่าจริงๆไพ่ Tower มันค่อนข้างใหญ่อยู่พอสมควรอาจจะหมายถึงแบบว่าซ่อมบ้านอะไรแบบนี้ก็เป็นไปได้นะหลังคารั่วต้องเปลี่ยนอะไรแบบนี้นะคะได้หมดเลยนะระมัดระวังด้วยนะคะดังนั้นเตรียมเงินนะจัดการเงินไว้ให้ดีๆนะช่วงเดือนมิถุนายนจะมีเข้ามานะคะในเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่ได้คาดคิดเนาะอันนี้ต้องเตือนนะคะ หรือไพ่กำลังจะบอกว่า The Tower เนี่ยอาจจะมีเงินเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิดก็ได้เงินจากอะไรบางอย่าง <laughs> อะไรบางอย่างคือ ที่คุณไม่คาดคิดแต่ต้องไม่ได้มองว่าเป็นเรื่องของโชคลาภนะ อะไรบางอย่างที่แบบว่าคุณอาจจะลืมไปแล้วแล้วก็เข้ามาแบบงงๆกระทันหันนะคะประมาณนี้ให้ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะคะ ในส่วนของความรักเนาะชาว พฤษภนะคะ คุณได้ Four Wands King of Wands แล้วก็ Ten of Swords อันนี้ต้องเห็นหลายหลายพลังงานเลยเนาะถ้าคนที่แบบว่า สุกงอมเขาเรียกว่าอะไรอะคบกันมาจนสุกงอมกับคู่ของคุณแล้วนะคะ มีเกณฑ์จะได้มั่นหมายแต่งงานหรือว่ามีการพูดคุยในเรื่องของแต่งงานก็ได้ในช่วงเดือนเมษายนนะคะFour Wands เนี่ยนะคะ หรือว่าถ้าคุณแบบดีกันกับคู่ของคุณดีนะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่แบบขยับขยายย้ายมาอยู่ด้วยกันใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็ได้นะคะ ประมาณนี้มีความชัดเจนในเรื่องของความรักเกิดขึ้นเนาะสำหรับคู่ที่ดีกันนะคะในส่วนของเดือนเมษายนนะคะ ส่วนคนโสดต้องเห็นพลังงานที่คุณอาจจะได้เจอนะ คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะคนที่คุณถูกใจนะคะ คนนี้คุณจะรู้สึกได้ถึงแบบ แรงบันดาลใจนะคะ <laughs> คนคนนี้คือจะเป็นคนที่คุณถูกใจ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่โตกว่าคุณนะ มีความเป็นผู้ใหญ่นะคะ King of Wands คนนี้นะคะ เขาอาจจะพูดเก่งเจรจาเก่งนะคะเป็นคนที่แบบมีเสน่ห์ในตัวเองสูงมากๆนะคะคุณจะได้เจอคนคนนี้ อาจจะเป็นธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูเนาะนะคะสำหรับคนโสดนะคะที่จะได้เจอนะคะ โดยเฉพาะผู้หญิงนะคะ โดยเฉพาะคุณผู้หญิงที่ยังโสดมีเกณฑ์จะได้เจอ King of Wands นะแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายที่ยังโสดแต้วก็มองว่าคุณอาจจะได้เจอคนแมนๆ คนที่แบบว่ามีพลังงานของความแมนในตัวสูง ผู้หญิงที่แมนๆนะคะ แต่มี passion ในการใช้ชีวิตนะ แล้วก็มีเสน่ห์ในตัวสูงมากๆนะ อาจจะเป็นคนที่ควบคุม control อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ หรือว่ามีกิจการเป็นของตัวเองก็ได้นะคะ ส่วนอันนี้ไม่อยากอ่านเท่าไหร่ ส่วนสำหรับคนที่อาจจะอยู่ใน toxic relationship นะคะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการแบบปล่อยกันไปเนาะ แยกจากกันหรือว่าจบในเรื่องของความสัมพันธ์นะ ในส่วนของเดือนมิถุนายนนะคะ อันนี้เป็นได้เนาะ Ten of Swords เกิดขึ้นนะคะ อันนี้เห็นแบบ3สถานะเลยนะคะประมาณนี้เนาะ ลองดูนะคะ ทีนี้ต้องเห็นอะไรเพิ่มเติมอีกไหมนะคะ ลืมบอกไปเนาะชาว ราศีพฤษภนะคะ Four Wands ขึ้นมาเนี่ย บางท่านอาจจะได้เจอคนที่เป็นคู่ที่แท้จริงของคุณอะเนื้อคู่ของคุณจริงๆน่ะ Four Wands ในทางฝรั่งตามราฝรั่งเขาบอกว่าเป็นไพ่ของแบบการ reunion ของ twin flame หรือว่าคู่แท้ทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ คุณอาจจะได้เจอนะ มีเกณฑ์จะได้เจอในช่วงของเดือนเมษายน ต่อเข้าพฤษภาคม อาจจะเป็น King of Wands หรือเปล่า คนคนนี้หรือเปล่านะคะ อันนี้ก็เป็นไปได้นะคะ ประมาณนี้นะชาวราศีพฤษภเรามาดูไพ่ขยายความไอ้ไม่ใช่ไพ่ขยายไพ่ตัวช่วยกันนะคะ ใบนี้นะคะ เป็นคำแนะนำของคุณสำหรับวันนี้นะ have faith in your dreams นะคะ ก็คือมีศรัทธาในความฝันของคุณนะคะไพ่ใบนี้บอกแบบนั้นนะ บอกว่าอย่ายอมแพ้นะคะ สถานการณ์ที่คุณถามถึงยังคงเป็นรูปเป็นร่างนะคะ คุณยังไม่ถึงจุดจบของเรื่องไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ในตอนนี้เป็นเพียงขั้นตอนระหว่างทาง ดังที่พวกเขากล่าวไว้ในหนังสือคลาสสิกเกี่ยวกับการช่วยเหลือตนเองนะ ทุกอย่างจะโอเคในตอนท้ายนะ ถ้ามันไม่โอเค แปลว่ามันยังไม่ใช่จุดจบนะคะ อย่างไรก็ตามไพ่ใบนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นเครื่องเตือนใจว่าคุณต้องพยายามต่อไปเพื่อให้ได้ในสิ่งที่คุณต้องการ ถ้าคุณทำไม่ได้ขั้นตอนการปฏิบัติก็คือต้องใช้เวลานะคะ ไพ่ใบนี้บอกว่า มีเหตุผลทุกอย่างที่จะคาดหวังผลลัพธ์ในเชิงบวกในสิ่งที่คุณกำลังทำนะ ในสถานการณ์หรือว่าในสถานการณ์ที่คุณถามถึงนะดังนั้นจงเชื่อมั่นว่าความฝันของคุณมันจะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าคุณอยู่บนเส้นทางในการทำอะไรก็ตามเนาะไพ่ใบนี้ให้กำลังใจคุณนะคะ ถัดมานะคะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสุดมหัศจรรย์เดี๋ยวนะ ขอ อนุญาตหยิบ ก็คือแบบหยิบยากมากนะคะ Plan a vacation นะ เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับการเดินทางสุดมหัศจรรย์ การสละเวลาไปเที่ยวพักผ่อนนะชาวพฤษภนะ คุณต้องไปพักผ่อนนะคะ ในช่วง3เดือนนี้ การสละเวลาไปพักผ่อนจะทำให้คุณได้รับมุมมองใหม่ๆ จุดประกายแรงบันดาลใจที่จะหล่อเลี้ยงจิตวิญญาณของคุณในระดับที่ลึกที่สุด และนำความสุขมาสู่ชีวิตประจำวันของคุณมากขึ้น เราทุกคนล้วนมีรายการสถานที่ที่อยากไป และไม่มีเวลาใดเหมือนปัจจุบันที่จะเริ่มต้นทำงานเพื่อทำให้ความฝันเป็นจริง แต่การวางแผนวันหยุดพักผ่อนต้องการเพียงแค่นั้น การวางแผนหากมีสถานที่ที่คุณต้องการเดินทางไป ซึ่งดูเหมือนไกลเกินเอื้อม การกำหนดงบประมาณและลำดับเวลาสำหรับการเดินทางสามารถจะช่วยนำทางคุณให้ไปในทิศทางที่ถูกต้องได้นะคะ ประมาณนี้เนาะก็ลองดูนะ หาเวลาไปท่องเที่ยวบ้างนะคะ ชาวพฤษภนะ แล้วก็ใบสุดท้ายนะ ใบนี้อันนี้ไพ่เตือนนะ ชาวพฤษภคุณต้องเขาเรียกว่าอย่า เขาเรียกว่าคุณต้องใส่ใจในภาพลักษณ์ของคุณนะคะไพ่นี้มันเป็นภาพของผู้ชายแบบปากเหม็นนะพูดกับผู้หญิงคนหนึ่งนะไพ่นี้เตือนว่าเวลาคุณออกไปข้างนอกหรืออะไรเงี้ยให้คุณนึกถึงภาพลักษณ์ของตัวเองนะคะ แบบการแต่งตัวแต่งกายเสื้อผ้าหน้าผมหรือว่าแม้กระทั่งกลิ่นปากหรือตามรูปเลยนะทุกอย่างนะคะ มันจะทำให้คุณเขาเรียกว่าอะไรอะแบบประสบความสำเร็จอะในการที่ไปติดต่อกับผู้คนเนาะดังนั้นให้คำนึงถึงเรื่องรูปลักษณ์ให้มากๆนะคะ ในช่วง3เดือนนี้นะจะมีผลในการแบบนำพาการเงินดีหรือว่าการงานดีๆเข้ามา มีผลในเรื่องของการดึงดูดอะโชคดีเข้ามากับชีวิตคุณนะคะ ดังนั้นอย่าดูเบาในเรื่องนี้เนาะนึกถึงภาพลักษณ์ของตัวเองให้มากๆนะคะ แล้วก็ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอยู่เสมอเนาะแต่งตัวดีๆนะคะ เป็นกำลังใจให้นะชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ใครที่เพิ่งเข้ามารับชมรับฟังนะคะต้องฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็พบกันใหม่คลิปถัดไปนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ